สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกบอีกแล้วนะคะ กบจะพาทุกคนไปไหว้พระนะคะ ที่วัดหลวงพ่อโตกันเนาะ
จังหวัดสมุทรปราการ
ตอนนี้ สมุทรปราการนี่ค่ะ ตอนนี้ช่วงเย็นนะคะ ทุกคนรถก็จะประมาณนี้จริง ๆ รถที่นี่ก็ติดอยู่แล้วนะคะ ปกติเป็นปกติของเขาเลยนะคะ ทุกคนจ๋าเรามาถึงวัดแล้วนะคะ ระวัง คนเยอะมากดูดิ
ช่วงนี้
อือฮึ
นักเรียนเลิกด้วยมั้งมันก็เลยแบบ
ใช่ใช่ นี่ค่ะ มา แล้วมึงปิดเพลงให้คุณหน่อย โอเค thank you วัดหลวงพ่อโตค่ะ ทุกคน
ไปดูสิ
เขาไปไหว้แล้วเขาไปไหว้ข้างใน ถูก
เรามาเย็นแล้วไง
มาเย็นก็ไม่เป็นไร ดีดีซะอีกไม่มีคน
ถอดรองเท้าก่อนนะ
จริงเหรอ
เขาทำที่นี่ไงเห็นปะ เขาทำตรงบันไดอ่ะ แต่ถ้าพาเข้าห้องน้ำที่นี่
ห้องน้ำเย็นสบาย สวยงาม
ห้องน้ำติดแอร์
ก็ต้องมาใกล้กันด้วยนะ <laughs> เดี๋ยว เอาจุด ธูปที่เรา ก็คือออกเอาออก แล้วก็จุดธูป ที่เราต้องให้ติดหมดเลยนะที่เราตั้งใจ เอาหมวกออก
สุปฏิปันโนยะสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ สัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัทธังมัง อิเมหิสกาเรหิสหานาโรอิเตหิสภิกขุ
ที่เราไปตรง
นยามา สัตตาเรทุกขตาปนาการโตติปฏิทานาโต ทานุสตินยัญจะกโรมาเส นะโมตัสสะวจิตสาวาพุทธิกุกมังปะกตังมะยายังโพโตปฏิกันหาโสอัจจยันตังการันตเรนะวะริโยมังพุทเท อันธมยังตังวานุสตินยังกโรมาเท ส
ไม่เคยตัง20 บาทเลย
วา คา โต
ใส่ดิ
ภะคะวะต
ใส่อันนี้ดีกว่า นี่เออ สาธุก่อนดิ
เวทิตาโพริโย อิติ
ได้หมดนะ
ลูกไม่ต้องใหญ่
ลูกไม่ต้องใหญ่เพราะว่าคืนนี้เราจะกิน
เอา เออกิน
เหล้า เดี๋ยวจะตามมา
เออ 105ก็ได้ค่ะ
รักเธอ แต่ว่าเอากรอบนอกเลยที่เราอย่าถ่ายดูหน้าคนอื่นนะ
อ๋อ
ไม่ถ่ายแล้วหนูทุเรียน ทุเรียนทุเรียนทุเรียน อยากได้แบบกรอบกรอบพอแล้วใช่ไหม
พอป่ะลูกนั้นอะแกพอป่ะ
พอถ้ากินเยอะมันจะเป็นอะไรไหมอ่ะ ครูปวด
กำลังกินเหรอคะ
ข้าว รัดให้ดูนะ กินแล้วพอแล้ว
อ๋อ
เอาแย่แย่แย่เข้าไปโชว์
ไม่ไอ้ไงแย่ แต่ไม่ใส่ถุงมือเออ
ได้อยู่นะข้างนอกมันจะแน่นนะ
เออได้ก็เอา
ข้างนอกมันจะไอ้นี้ไม่กรอบมากไม่กรอบมากนะ
แน่นๆหน่อย
ไม่กรอบมากนะอ่ะมึงลองจิ้มดิอ่ะ
ไม่กรอบ
มันจะนิ่มๆไม่กรอบมาก
มันนิ่มๆแล้วเนี่ย มันนิ่มแล้ว
เอากรอบกันนิดหน่อยก็ได้ค่ะ
ไหนว่าน้องมันลูกไหนอะ น้องมันลูกไหนที่มันใกล้จะได้กินอะ มันใกล้จะได้กินอะน้องว่า เอาลูกนี้ไหม มึงจะเอาลูกนี้ที่มึงว่า ก็ได้ โอเคอ่ะเอาลูกนี้ แล้วลำไยไหม แต่ที่รักกินเหล้าไม่ได้นะมีแต่ของที่แบบ 30 บาทนะครับ คือมันมีแต่ของที่กินกับแสลงกับเหล้าเบียร์ไม่ได้อ่ะ ไหว้พระไม่ได้ทำบุญไหว้พระถ้าไหว้พระทำบุญนะคะ โอ้ยลมเย็นเลยที่รัก ฮะ เราเคยมาที่นี่มาซื้อเสื้อไงที่ได้จำได้ไหมแล้วมากับปลาไงที่มาซื้อนี่แล้วก็มาซื้อขนมขนมไก่ร้านตรงนั้นไงจำได้ไหม ทุกคนลมเย็นอยู่ ให้เพื่อนไปเอาทุเรียน กบอยากกินทุเรียน ให้อาหารปลาไงตรงนั้นอ่ะ เมื่อก่อนนะคะยังมีช่วงเทศกาลโยนบัวกบมา
แป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่โทรกลับไปใหม่แม่คงผ้าแป๊บนึงลูก
จังหวะช่วงเทศกาลโยนบัวพอดีนะคะทุกคนก็จะล่องเอาพระ ล่องมาตามแม่น้ำเนี่ยค่ะพวกเราก็จะอยู่ข้างบนสะพานนะคะโยนบัวลงมาใส่ พระนะคะทุกคนมาแล้วเพื่อนเอาทุเรียนมานะคะ <laughs> มานั่งกินทุเรียนนะคะทุกคนมาค่ะทำบุญเสร็จแล้วก็กินทุเรียนนะคะ ทุเรียนค่ะทุกคนมากินทุเรียนกับกบ
น่ากินเป็น
น่ากินผมว่ากูขอติดตาม
เอาแค่แบบ เม็ดเดียวพอเกรงใจ
ไม่เก่งจะทำไม
เปล่าเดี๋ยวมันจะสำลักแมส เมื่อเช้าก็ปลาหมึก
แหม ต้อง ให้แข็งกว่านี้สักหน่อยนึง แต่พอดีอยู่ แกกินแอลกอฮอล์ไม่ได้นะ
จริงๆต้องกินก่อนหรือกินหลังวะ
ฮะ
มันต้องกินก่อนหรือกินหลัง
กินหลังมันก็ตายเหมือนกันล่ะถ้ากินก่อนกินหลังอะ มีการถามว่ากินก่อน หรือกินหลังเข้ากัน
ร้อนมากนะ เขาจะด่าไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครหรอกเพราะเขาเดินผ่านเขาจะได้กลิ่น
ใช่ไม่ได้กิน
อร่อยนะที่ อืม อร่อยหวานไทย
ฮะ
อร่อย ก็มันกินของ
รักกินอีกเลย รักกินอีกเลยรัก
โอเค
อร่อยไหม
เพราะมันเย็นแล้ว
โอ้ยลมเย็นน่ะ ฝั่งนี้มีอะไรขยะ กำลังจะถ่าย ฝั่งนี้คือขยะปะ ตลาด
ปิดจะหมดแล้ว
ปิดหมดแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรแล้ว พวกเรามาค่ำ ไม่ไปแล้วรัด มึงจะไปทำไมคุณ
เราเดินของฝากสั่งปะ
ไป เรามาค่ำกลับค่ะทุกคน